ที่เดนมาร์กพ่อแม่จะตั้งชื่ออะไรให้ลูกโดยพลการไม่ได้เลยนะ ที่ประเทศเดนมาร์กมีกฎหมายกำหนดไว้ว่า พ่อแม่ต้องเลือกชื่อลูกจากลิสต์รายชื่อที่รัฐบาลอนุมัติแล้วกว่า เจ็ดพัน ชื่อ ถ้าอยากได้ชื่อที่ไม่อยู่ในลิสต์ ต้องยื่นเรื่องให้หน่วยงานราชการตรวจสอบก่อน สมมุติคุณอยากตั้งชื่อลูกว่า Superman Banana หรือ WiFi บอกเลยไม่อนุมัติ เหตุผลก็เพราะรัฐบาลต้องการปกป้องเด็ก ไม่ให้โตมาแล้วโดนล้อชื่อแปลกๆ และช่วยให้ชื่อของประชากรฟังดูเป็นปกติในสังคม แต่ลองคิดดูสิ ถ้ามีกฎหมายแบบนี้ในไทย ชื่อเล่นแปลกๆ คงต้องงานเข้าแน่ๆ ใครมีชื่อแปลกๆบ้าง มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางทีความคิดสร้างสรรค์ก็ต้องผ่านการตรวจสอบก่อนจะตั้งชื่อจริง ๆ ได้ และการตั้งชื่อก็เป็นสิ่งสำคัญจริง ๆ นะ
มารู้กฎแปลกๆรอบโลกไปด้วยกัน กดติดตาม เจ็ดสิบห้า วิรู้เรื่อง